ตรงนี้เป็น วิว ริมอ่างแก้วนะคะ เราสามารถเดินลัดเลาะตามเส้นทางนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนี่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงสะพานนั้นแล้วก็อ้อมหลังป่านั้นนะคะ แล้วก็ กลับไปออกตรงทางหน้าคณะ นิติศาสตร์นะคะ แล้วก็กลับมาตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานตรงนี้คนเยอะมาก ลานควายยิ้ม ลานข้างล่างนะคะ เวลาเขาจัดมินิคอนเสิร์ตหรือว่า มีคอนเสิร์ตที่เขา มาจัดที่มหาวิทยาลัยนะคะ บางทีก็จะมาจัดที่บริเวณ ลานควายยิ้มนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่ง นั่งชิล กันได้ช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะ แต่ช่วงนี้คือ แดดแรงมาก ร้อนมากเลย แต่สวยจริงๆ นี่ ช่วงนี้คนมาถ่ายรูปรับปริญญากันเยอะมาก อันนี้เป็นลานสักแถวบริเวณ ศาลาอ่างแก้วนะคะ แล้วก็ ถนนฝั่งนู้นก็จะเป็น อ่างแก้ว เราสามารถเดินอ้อม ชมวิวแล้วก็ ถ่ายรูปวิวดอยสุเทพได้นะคะ ตอนแดดๆอย่างนี้ถ่ายรูปสวยดีนะคะ แต่ว่าก็จะร้อนหน่อย วิวมช.สวยมากนะคะ คนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก ทั้งถ่ายรูปรับปริญญา แล้วก็ถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง ตรงนี้เป็น เกือบจะถึงหน้ามอแล้วนะคะ ตรงนี้จะมี ลานน้ำพุ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นศาลาธรรมนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย ตอนเย็นจะมี โคมยี่เป็งด้วยนะคะ อันนี้เป็นศาลพระภูมิประจำมอนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ทางไปหน้ามอนะคะ ตรงนี้จะถึงหน้ามอแล้วนะคะ จะมีรถแดงเพื่อขึ้นดอยสุเทพนะคะ อยู่บริเวณหน้ามอนี้เลย ออกหน้ามอมาก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เราสามารถเดินถามได้เลยว่าคันไหนไปดอยสุเทพ คิดราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ้าวเราเดินเลย เราต้องข้ามสะพานนี้ ตรงนี้คือคิวขึ้นรถดอยสุเทพนะคะ ก็จะมีดอยสุเทพ พระตำหนักภูพิงค์ บ้านแม้วดอยปุยนะคะ แล้วก็ซากุระหุ่นช่างเคี่ยนนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้คืออัตราค่าโดยสารนะคะ ขึ้น50ลง50แต่เขาก็จะรอจนกว่าจะถึง10คนเนาะ เขาถึงจะออก ก็ยังถูกกว่าที่เราเหมาไปเองนะคะ เพราะว่าก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ระยะทางขึ้นดอยก็ประมาณ 14 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่ามันเป็นทางแบบโค้งไปโค้งมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำความเร็วไม่ค่อยได้ค่ะ ก็เลยใช้เวลาพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งรอขึ้นดอยสุเทพด้วยกันค่ะ mission วันนี้ที่เรากะว่าจะไปดอยสุเทพเพื่อไหว้พระนะคะ ก็เฟลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางขึ้นดอยสุเทพมีค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เลยแบบ ถ้าเขา เก็บในอัตราค่าโดยสารที่เขาแจ้งไว้ แต่ว่าคนที่ไป มีจำนวนที่ไม่มากพอนะคะ มันก็ไม่คุ้มค่าที่จะ วิ่งเที่ยวรถ เขาก็เลย ยังต้องรอนักท่องเที่ยวอยู่ เราก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ไปนะคะ เพราะว่าเสียเวลามากเลย รอมา1 ชั่วโมงแต่ก็ไม่มีใครเลย ตอนนี้กำลัง เดินไปที่อ่างแก้วนะคะ คาเฟ่ข้างๆอ่างแก้วนะคะ นัดเพื่อนไว้ที่นั่นนะคะ แต่ดูแดดสิ ร้อนมาก ไม่มีที่ร่มเลย โอเค เดี๋ยวเดิน ไปหาเพื่อนกัน
1 hour later.
ตรงนี้เป็นเส้นถนนนิมมานนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับที่พัก ที่พักเราอยู่นิมมานซอย2นะคะ ประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าเลขซอยถูกต้องไหม แต่ว่าที่พักเราก็ค่อนข้างโอเคนะคะ อยู่ซอยตรงข้ามกับออมสิน ตรงนี้น่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต อ๋อ เป็นเซเว่น เห็นเป็นตัวหนังสือจีนนึกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของจีน ที่เชียงใหม่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะนะคะ โดยเฉพาะคนจีน นี่แมคโดนัลล์ เดี๋ยววันนี้ เราน่าจะเดิน ตลาดหน้ามอนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นวันนิมมานนะคะ ตรงที่มีโบสถ์สูงๆอยู่ข้างหน้าฝั่งขวามือนี่นะคะ เดี๋ยวต้องดู plan อีกทีนะคะ ร้านอาหาร ถนนเส้นนี้จะคึกคักตอนเย็นนะคะ ตอนค่ำ ที่พักเราอยู่ซอยตรงข้ามกับออมสินเนี่ยนะคะ ค่อนข้างดีนะคะช่วงนี้แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ที่พักชื่อว่า Feel นิมมานนะคะ ตรงนี้ใกล้ๆกับวันนิมมานนะคะ ที่มีเหมือนโบสถ์ นี่อันนี้ ออมสินอยู่นี่นะคะ อันนี้เป็นซอย ของที่พักเรานะคะ เข้าไปไม่ไกลจากซอยมากนะคะ วันนี้เดินทั้งวันเลย เหนื่อยมาก นี่นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือเป็น โรงแรมที่เราอยู่นะคะ Feel นิมมาน เดี๋ยวเราเข้าไปตรง ล็อบบี้กัน เรามาฝากของเมื่อเช้านะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้เช็คอินเข้าห้องเลย เพราะว่าเช็คอินได้หลังบ่าย 2นะคะ ตอนนี้ก็ บ่าย 3จะครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องอีกทีนะคะ เดี๋ยวเอากุญแจก่อน ตรงนี้เป็นโซนล็อบบี้ นี่ อันนี้เป็นเลขห้องเรานะคะ ข้างประตูห้องเลยจะเป็นห้องส้วมนะคะ นี่เป็นแบบนี้ มีกระจก มีอ่างล้างมือ ชักโครก แล้วก็จะเป็นโซนห้องอาบน้ำนะคะ นี่ ห้องอาบน้ำเป็นกระจกใสนะคะ แล้วก็มีม่านข้างนอก นี่เป็นแบบนี้ มีฝักบัวเล็ก ฝักบัวใหญ่ ส่วนตรงนี้ก็จะมาหน้าห้องนะคะ ทางเข้าเลยก็จะมี โซนกาน้ำร้อน แก้วน้ำ ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า อุ๊ย นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ห้อยเสื้อผ้าแขวนไว้ได้ แล้วก็จะมีโทรทัศน์ ชั้นวางของ ตอนนี้บ่ายสามนะคะ บ่ายสามกว่า ก็เลยแดดแรงทะลุเข้ามาในห้องเลย แล้วก็เป็นเตียงนอนแบบคู่นะคะ แบบนี้ วิวข้างๆก็คือห้องน้ำนะคะ ส่วนวิวข้างนอก แดดแรงมากนะคะ ก็ประมาณนี้ ไม่ค่อยเห็นอะไรมากมาย เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปเดินที่ไหน เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ